เรื่องในกระแสตอนนี้มันยังไงกันนะแล้วข่าวเฉาพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะพาย พี่ว่าเรื่องเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าทางสำนักงานใหญ่อะโทรมาถามพี่ให้วุ่นเลย
อ่า ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะคะแต่ว่ามันเป็นแค่ข่าวลือจริงๆนะคะ
อ่า ยังไงเราก็จะปล่อยให้คนเลิกสนใจไปเองแบบนี้ไม่ได้หรอก เพราะถ้าหากว่าเขายังพูดต่อๆกันไปอ่ะ มันก็ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ธนาคารนะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอะนะแต่ว่ามันจะต้องถูกลบออกไปให้เร็วที่สุด ค่ะ
รูปพวกเรานี่ ไปขุดมาจากไหนอะ โอ๊ย เนี่ย
ว้า
โอ๊ยนี่เราทรงผมฉันไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อ ดูดีไม่ได้เหมือนกันเลยว่ะ
นี่มันรูปที่เราไปบริจาคของนี่ครับ
อ๋อใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ
นี่มันชักจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วนะ
จริงค่ะพี่
ไหนดูสิทำไม ฉันว่ายายพระพายไม่ใช่คนที่ใส่คาดผมก็คนผมสั้นข้างๆหน้าตาเหมือนดาวยั่วมากกว่าพนักงานธนาคารซะอีก
ฮะ ไหน นี่เขาว่าเราสองคนอยู่นี่หว่าจ้าจ๋า แล้วนี่เขาหาว่าเราเป็นพวกดาวยั่วเหรอ
แรดด้วย
เฮ้ย
ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะชาวเน็ต เอารูปคนอื่นมาลงแบบนี้ได้ยังไงไม่รู้จัก พี ดี พี เอ กันเหรอ เจอแน่ เขา